มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำดีที่สุดแล้ว โอปอล สุชาตาคว้ารองอันดับที่ สาม Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่าจะชวดมงแต่คว้าใจคนไทยทั้งประเทศ สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะสำหรับการประกวดรอบ final Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก ช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ และประกาศผู้คว้ามงกุฎจักรวาลไปครองเรียบร้อยแล้วก็คือ วิกตอเรีย เคียเทวิก สาวงามจากประเทศเดนมาร์กค่ะ ในขณะที่ตัวแทนสาวไทยอย่างโอปอล สุชาตาช่วงศรีสามารถเข้าสู่รอบ ห้า คนสุดท้ายและคว้ารองอันดับที่ สี่ มาได้สำเร็จนะคะ ซึ่งถือว่าเธอมาได้ไกลแล้วก็น่าชื่นชมอย่างมากเลยค่ะสำหรับโอปอลในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี การมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงๆ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละรอบนั้นการแข่งขันของเธอมีการพัฒนาและก็ก้าวกระโดดขึ้นเรื่อยๆค่ะจนได้รับความสนใจจากผู้ชมทั่วโลก รวมไปถึงคณะกรรมการอีกด้วย ขอแสดงความยินดีกับนางงามจักรวาลคนใหม่แล้วก็น้องโอปอลด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ